หลายคนบอกว่านี่มันคือญี่ปุ่นชัดๆ แต่เรามองว่านี่มันคือเชียงใหม่ในสไตล์ญี่ปุ่นผสมกับล้านนามากกว่า ผมได้มีโอกาสมาเที่ยวคลองแม่ข่าในช่วงเวลายามเย็น แล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในใจกลางคลองแม่ข่าเลยนะครับ เดินผ่านสะพานมาเราก็เจอผู้คนมากมายที่กำลังมาเที่ยวเหมือนเหมือนกับเรา ในช่วงเวลายามเย็นแบบนี้นะครับ คนจะเยอะเป็นพิเศษ ดังนั้นนะครับเราจะถ่ายรูปก็ต้องหาช่องว่างดีๆนะครับ ไม่งั้นเราก็ถ่ายติดคนเยอะแยะไปหมด แต่ว่าบรรยากาศใช้ได้เลยนะครับ ใครที่มาคนเดียวที่แห่งนี้เป็นที่คลายเหงาให้ได้แน่นอนเลยครับ ใครที่ไม่ชอบคนเยอะๆนะครับ แนะนำให้มาก่อนตอนเย็นนะครับ หรือไม่งั้นก็มาตอนเช้าเลย เพราะว่าถ้าหากว่าเลยช่วงนั้นไปแล้วคนจะหนาแน่นนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ ส่วนสองฝั่งของคลองก็เต็มไปด้วยร้านค้า ร้านขายของชำ ร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งร้านกาแฟก็มีนะครับ ส่วนการตกแต่งสองฝั่งคลองนะครับ ก็สวยงามมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ที่มาติดแปะ แล้วก็ไฟนะครับ แม้กระทั่งไฟสีด้วย สไตล์ญี่ปุ่นหมดเลย แล้วอาหารก็น่ากินน่ากินนะครับ ใครแวะสองข้างทางนะครับ กินไม่หยุดแน่นอน ส่วนสะพานที่เราเห็นตอนนี้นะครับ เขานิยมถ่ายรูปกันมาก เป็นสะพานสีเหลืองนะครับ ออกโทนญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับ ถ้าหากว่าเรามองในเวลากลางวันนะครับ จะดูสบายตามากกว่านี้นะครับ อันนี้คนพลุกพล่านไปหน่อย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ สอง นาทีในคลองแม่ข่านะครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ขอให้โชคดีครับ